สวัสดีครับผม ผมหมอแคนชานนท์น้อย หลอยเซิงครับ มื้อนี้สิมาสอนเทคนิคการเป่า ยาวใส่ลำ ยั้งยาวใส่ลำนะครับผม มื้อนี้ผมใช้แคนเป็นแคนแพสิบเอ็ดนะครับ แคนแพสิบเอ็ด ลายน้อย G minor ลายใหญ่ D minor ครับผม แคนหมอลำผู้หญิงนะครับ สิมาสอนยั้ง ยาวใส่ลำ ผู้ สิ ที่เป่าลายนี้ได้ หนึ่งก็ต้องรู้จักแคนพอสมควรนะครับ ตัด ลมตัดหยังได้แหน่แล้วนะครับ รู้จักแคนแหน่แล้วนะครับ การเป่าใส่ลำมีหยังแหน่ หนึ่ง นะครับ ถ้าเขาบอกให้ยาวเราต้องขึ้นหัวซะก่อน เราสิขึ้นเป็นเพลงก็ได้หรือสิขึ้นเป็นยาวก็ได้ แล้วก็ลูกส่ง ลูกส่งมันสิเป็น นี่คือลูกส่ง นะครับ แล้วอีกหนึ่งนะครับ อย่างหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ยั้ง จังหวะยั้งต่อจากการส่งเป็นหยังติ เป็นแบบนี้ครับ นี่คือลูกยั้งครับ นะครับ หรือสิยั้งแบบนี้ก็ได้ เราตบซื่อซื่อนะครับ เราตบซื่อซื่อ การยั้งใส่ลำลายยาวนี่มีหยังแหน่ นะครับ ลูกที่มันที่จะลงนะครับ ส่วนมากเลยล่ะ ส่วนมากของลายยาว สิมีลา มีลา มีลูก เอ่อ มีลูกลา ลูกเร เร ลูกโด ลูกฟานะครับ ประมาณนี้ ลูกซอล เร โด ลา ฟา ซอล บ่พลาดจากนี้ครับผม เดี๋ยวผมสิเป่าสู่ฟังครับว่าการยั้งใส่ยาว เป็นแบบใด เราต้องขึ้นหัวเลย เอ้า หมอแคนยาว เราก็ดึกยาวแล้วค่อยส่งนะครับ นะครับ สิประมาณนี้ ยังใส่ยาวนะครับ ให้ลำ อาจสิมีจังหวะ หลงนะครับผม สิประมาณนี้นะครับ ถ้าแม่นเขาลำแล้ว เราย่างยาวไปเขาลำแล้วแม่นบ่ เราก็ แตน ฟา มี เร อย่าลืมนะครับลูกนี้ ฟา มี เร นี่คือลูกส่วนลำนะครับ ลูกส่วนลำ ถ้าเขาลำแล้วเราก็ส่วนนี่เข้าไป ส่วนแล้วก็ ใส่ลายเข้าไปนะครับ สิสิเล่นเพลงจั่งซี้ก็ได้ อันนี้คือเขาลำแล้วส่วนนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ การเป่าใส่ลำ บรรยายบ่หลายดอกครับ แล้วแต่สังวาส อันที่ผมเป่านี่อาจจะ อาจจะถูกทางขอนแก่นนะครับ ถ้าแม่นอุบลนี่เหมือนจะช้าช้าหรือเปล่า นะครับ ผมก็เป่าบ่ถูกดอกของอุบลนะครับ บ่ค่อยได้เป่า คันแม่นเป่าก็สิขอนแก่น สารคามไปจั่งซั้นนะครับ คันแม่นสังวาสพุทไธสงเป็นจั่งใดแหน่ว่าติ ผมก็อธิบายยากขนาดเลยครับ เพราะว่าผมก็บ่เคยเป่า อั่น พุทไธสง อะ มันก็สิเร็วเร็วแล้วก็สับใส่ลำ สับซุสะแนง อันนี้ก็เป็นการสาธิตนะครับผม อาจจะเป่าบ่ถูกเด้อ มีหยังก็บอกได้นะครับผม อื้อหือ <laughs> ครับผม เทคนิคนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผม ผู้ใดสงสัยอิหยังก็คอมเมนต์ลงข้างล่างครับผม ผมหมอแคนชานนท์น้อย หลอยเซิงขอขอบคุณครับ